โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง คุ้นๆ บ่พี่น้อง นี่คือลูกนกตบยุงเล็กเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดโตเต็มวัยพร้อมจะบินพี่น้อง บ่แม่นพร้อมสิบินครับ บินได้แล้วพี่น้อง มีอยู่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ อีกตัวหนึ่งบินออกไปละ เดี๋ยวผมสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เป็นน้องเพิ่น โอ้ย น่ารักขนาดพี่น้อง ขนาดโตเต็มวัยพี่น้อง โอ้ย หน้าตา งัวเงียงัวเงียพี่น้อง กลางเว็นน่ะสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง แต่ว่ากลางคืน โอ้ ตาใสแจ๋วเลยพี่น้อง นกนี่หากินกลางคืนพี่น้อง นอนกลางเว็นครับ นกตบยุงครับ แถวบ้านเอิ้นนกกระบะเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ครับ ครับผม อีกตัวหนึ่งมันหลบอยู่พุ่มหญ้าพี่น้อง โอ้โห นี่คือลูกนกตบยุงเล็กเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดโตเต็มวัยครับ บินได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ อันที่เพิ่นหมูบจูคูเพราะว่าเป็นกลางเว็นครับ สายตาอาจจะพร่ามัวครับ หากินกลางคืนครับนกอันนี้ ขนาดโตเต็มวัยเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่สองตัวหั่งนี่ กำลังน่ารักเลยพี่น้อง โอ้ แม่เพิ่นฮ้องคดคดคัดคัดอยู่ แถวบ้านเอิ้นนกกระบะเด้อพี่น้องเด้อ โอเค อ้าว นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ก็น่ารักเหมือนกัน โอ้ พี่น้อง พู้นน่ะ สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ หั่งนี่ พร้อมที่จะโบยบินแล้ว โอ้ย ง่วงเหา เหงาซึมขนาด <laughs> โอเค ไปแล้ว